สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่ครับลูกแรกครับเนี่ย นี่ครับลูกเพิ่นกับยุคสีบายสีร้ายนะครับผม ลูกเพิ่นตัวแม่เนาะครับเนาะ วันนี้กับวันที่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวเน้นแม่ลูกลูกแม่อย่างเดียวเนาะครับเนาะ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม นี่แหละครับตัวลูกเพิ่น ยุค ซี วาย ซี ไลเนาะครับเนาะ เครื่องดีอยู่ครับของมหาคนดีอยู่ คอเข้าดำ ดำเด่นดีนะครับคอเข้าเพิ่นทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับเด้อ นี่นะครับแม่ลูกคมนี่ เปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อ เก้าหมื่นเก้าพันบาทครับผมแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะครับเนาะ ปลูกกุหลาบแดงไหมเพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกนะครับ นี่แหละครับผม หัวแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ แม่เพิ่นล้อผสมนะครับเด้อ เป็นตะเบิงอยู่ครับผมทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะ เฮ้ย พุ่นนะครับ หางเลิกหางรามดี คอเขาดำดีทั้งแม่ทั้งลูกกีมีดำ คีบใบหูดำบือดำแล้วได้กับเป็นงัวขบเครื่องเนื้อไม่บดบ่บกพร่องหมองได้เลยเนาะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นงัวแดงปอดๆครับผม แต่ว่าตัวลูกเพิ่นนี่เป็นยุคสีไม้สีร้ายเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ ความสูงแม่เพิ่นสูงหลายอยู่นะครับเนาะ ประมาณ ร้อยสี่สิบห้าบวกถึงร้อยห้าสิบปุ่นแล้วครับผม ความสูงแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ ในด้านแท้และหยากันนั่นครับเบิ้งเอาเลยครับผม ออกสไตล์บามันไทยเฮากันแนวนี้แหละครับผม ในด้านแท้เล็มหยาบ่แพ้ สายพันธุ์ใดเนาะครับเนาะ ในด้านแท้เล็มหยาก็ได้ พุ่นนะครับ โอ้ย เอาเบิ้งคักๆเลยครับผม ขยับเข้ามาอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อยก้อนบันครับ พุ่นนะครับในด้านแท้เล็มหยา คอเขานั่นแหละครับ เบอร์หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเด้อ หัวแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ ในด้านเปิดราคากับเปิดไว้เบาๆครับผม ไว้ให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาเบิ่ง เก้าหมื่นเก้าพันบาทครับผมพร้อมส่งฮอดหม่องฮอดบอน ทั่วภาคอีสานนี่ฮั้วเฉ่าเย่ารับส่งให้ฟรีนะครับเด้อ สั่งจากฮั้วเฉ่าเย่าก็ส่งให้ฟรีแล้วครับผม ทั่วภาคอีสานเลยเนาะครับเนาะ ภาคอื่นๆก็ส่งคือคือเก่าเด้อครับเด้อ รวมพลังหารสองเนาะครับเนาะในด้านค่ารถก็ได้ภาคอื่นๆก็ได้ รับส่งให้ทั่วไทยนะครับผม ส่งให้ฟรีเฉพาะภาคอีสานเนาะครับเนาะ ตัวตัวแม่คนเนี่ยสูง ที่สำคัญหัวแม่ลูกคมนี่ก็เป็น พึ่งได้งัวพึ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ ตัวแม่คนเนี่ยก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลเลยนะครับงัวแม่ลูกคมนี่ แข้งขาคอเขาใหญ่ดีครับ แม่เพิ่นก็ได้ ตัวลูกเพิ่นก็บ่ย่อยคือกันเนาะครับเนาะตามแม่เพิ่นเลยนะครับ เด่นดีนะครับในด้านเรื่องบดบดงัวแม่ลูกคมนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับเนาะพูดแล้วครับ เฉียดฉิวร้อยหกสิบเลยเนาะครับเนาะตัวแม่เพิ่น นั่นครับหัวน้ำเพิ่น นี่ก็วนเวียนไทยให้แฟนเพจแฟนครับ เบิ้งคักๆแหละครับผม อยากให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาเบิ้งคักๆเนาะครับเนาะ หัวใส่นี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวลูกคนอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับผมเพิ่นไปหากินอยู่เนาะครับเนาะเป็นไปกินเพียงอยู่ นั่นครับต้นโตเต็มๆของเพิ่นแม่เพิ่น ถือเป็นถือเลยครับเด้องัวแม่ลูกคมนี่ ถือถือแพงกับ แฟนเพจแฟนครับกับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่นนี่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกขึ้นไปถึงร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดพุ่นนะครับพุ่นนะครับคอเข้าเพิ่นขาเพิ่นแข้งขาเพิ่นก็ได้ คอเพิ่นก็ยกสี่ใบยกสี่ลายเนาะครับเนาะคอตัวลูกเพิ่น นั่นนะครับ คอเข้าดำจีมีดำ เด่นดีครับผม ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ งัว ค่อนข้างอัตคัดในด้านหญ้าเนาะครับเนาะ ที่พร้อมแนวนี้แหละครับผม เอาละครับคลิปนี้กับแฟนเพจแฟนคลับเคยเบิ่ง ย่างจูใจเนาะครับเนาะ ขึ้นมากอยากได้ก็โทรมาด่วนนะครับเนาะ คือเก่าเลยครับได้ด้านจัดตรงก็ได้ ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับในราคาที่เปิดไว้ครับผม เบิ่งแม่เพิ่นอีกเทื่อนึงครับ จะได้เบิ่งย่างจูใจได้นะครับเนาะอ๋อ ขยับเข้ามาอีกนิดพิชิตชิดมาอีกหน่อยนะครับบัดนี้ หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับ มาครับจิมมี่เพิ่นแห้งดี จิมมี่แห้งดีแนวนี้ได้การครับผมสมติดง่ายนะครับเนาะ อ่า พิจารณาเอาคักๆเลยครับผม ขาหน้าขาหลังเบิดเท่านั้นครับทั้งไง ที่สำคัญก็เป็นงัว ลูกแรกเนาะครับเนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลแถมลูกตัวแม่อีกต่างหากลูกแรกของเพิ่นก็ได้ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมขึ้นมาอยากได้ด่วนๆครับผม ในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสาน คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมขาโทกขาถอนหางมงหางดอก รับประกันให้ครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ